ช่วงนี้ตรวจสอบกลยุทธ์การลงทุนภาคบ่ายในตลาดอนุพันธ์กันนะคะ ทั้ง Set 50 Futures รวมถึงทองคำจะปรับกลยุทธ์อย่างไรนะคะ พูดคุยกันกับคุณพรรณงามอารยวุฒินะคะ จาก Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คงต้องตรวจสอบภาพรวมของการลงทุนกันหน่อยนะคะ Set 50 Futures นะคะ โอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นในภาคบ่ายนี้มองสถานะหรือว่านักลงทุนนี่จะต้องปรับตัวยังไงดีคะ
ค่ะ เราก็ยังมองว่าSET50 ก็เป็นการแกว่งตัวในลักษณะ sideway up นะคะ
ค่ะ
ก็กรอบอยู่ระหว่าง 1,050 ถึง 1,070 จุดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องให้ระมัดระวังแรงขายนะคะ ถ้าหากว่าขึ้นสู่แนวต้านนะคะ บริเวณ 1,064 แล้วก็ 1,070 จุดนะคะ อาจจะมีแรงขายทำกำไรบริเวณนั้นนะคะ ในช่วงนี้เราก็ให้สะสม short นะคะ เมื่อดีดตัวขึ้นนะคะ แต่ก็ให้จุด cut loss ไว้นะคะ ถ้าหากว่าผ่าน 1,070 จุด แนวรับมีที่ 1,053 แล้วก็ 1,047 นะคะ แนวต้าน 1,064 แล้วก็ 1,070 จุดนะคะ ส่วนซีรีส์ยูSET50 ซีรีส์14 นะคะ แนวรับ 1,050 แล้วก็ 1,046 แนวต้าน 1,063 แล้วก็ 1,070 นะคะ ในช่วงนี้ก็เป็น sideway up นะคะ แต่ว่าจะมีแรงขายในช่วงที่ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้านนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็สะสม short เมื่อปรับตัวขึ้นนะคะ
ค่ะ การปรับตัวขึ้นมาของ Set 50 Series U นะคะ จะเห็นว่าดัชนีเวลาขึ้นไปเนี่ย มักจะถูกแรงขายเมื่อขึ้นไปได้ระดับหนึ่งนะคะ หรือว่าใกล้ๆแนวต้าน ตรงนี้สะท้อนสภาพตลาดหรือว่านักลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่ะในช่วงนี้ถ้าดูในภาพเทคนิคเนี่ยมันก็เกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยทำให้ นักลงทุนไม่มั่นใจนะคะ เวลาที่เข้าถึงใกล้แนวต้านเนี่ยก็จะมีการขายทำกำไรออกมาก่อนนะคะ ก็เลยมีการย่อตัวลงมาในช่วงนั้นค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงอาศัยภาพของเทคนิคเข้ามาจับจังหวะในการลงทุนของฟิวเจอร์สอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ประเด็นโดยรวมหรือว่าภาพปัจจัยที่ยังคงเป็นสนับสนุนหรือว่าเป็นปัจจัยหลักในประเทศตรงนี้มีอะไรต้องตามต่อบ้างคะ
ค่ะในวันพรุ่งนี้ก็มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะคะ ต่อสนช.นะคะ ในสัปดาห์หน้าก็จะมีการประชุมกนง.นะคะ วันที่ 17 รวมถึงการประชุม
ค่ะ
FOMC ของสหรัฐวันที่ 16-17 ด้วยนะคะ ก็ต้องติดตามในเรื่องของประเด็นนี้นะคะ ว่าจะมีผลกระทบด้านลบต่อตัวของดาวโจนส์แล้วก็เซ็ต ยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็ นักลงทุนก็คาดว่า ทางเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นหรือว่าส่งสัญญาณการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ จากเรื่องของการประชุม FOMC นะคะ กับน้ำหนักของที่ประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะ ประกาศกวาดล้างกลุ่ม ISIS ตรงนี้ให้น้ำหนักกับการติดตามเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะทั้งสองประเด็นนี้ก็เป็นปัจจัยลบกับตลาดหุ้นทั้งสองประเด็นนะคะ
ค่ะ
ก็คือให้น้ำหนักเรื่องของ การ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะในการประชุม FOMC
ค่ะ
ให้น้ำหนัก มากกว่านะคะ
ค่ะก็ไปดูที่ FOMC ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจะดูจากทางบารักโอบามาหรือว่าการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นอาจจะต้องไปติดตามเรื่องของผลต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ค่ะคือที่ประธานาธิบดีโอบามาประกาศนี่ก็จะเป็นการสนับสนุน กำลังในเรื่องของการโจมตีทางอากาศนะคะแต่ก็อาจจะไม่กระทบมากนักนะคะก็คือ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดการโจมตีขึ้นก็คงไม่ได้ มากก็คือไม่ได้มีสงครามใหญ่เกิดขึ้นนะคะก็คืออาจจะเป็นเพียงเล็กน้อยนะคะ
ค่ะก็คือว่าถ้ามีการโจมตีขึ้นอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดถึงขั้นสงครามใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือเป็นการสนับสนุนนะคะ
ค่ะ เป็นแรงสนับสนุนนะคะถ้าจากประเด็นเดียวกันนะคะทองคำไม่เห็นตอบสนองเลยค่ะคือคุณพรรณงามช่วยประเมินให้หน่อยนะคะว่าราคาทองคำสุดท้ายแล้วจะไปอิงกับน้ำหนักฝั่งไหนเป็นพิเศษกับการประชุมหรือว่าจะเกี่ยวเรื่องของการสนับสนุนการกวาดล้างไอซิสครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะเราก็มองกรอบว่าเป็นการแกว่งตัวในลักษณะเป็นแนวโน้มขาลงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงนี้เนี่ย เมื่อหลุด แนวรับบริเวณ 1,250 แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงต่อสู่แนวรับถัดไป 1,240 แล้วก็ 1,230 ได้นะคะประเด็นสำคัญก็คือการแข็งค่าของเงินดอลลาร์นะคะที่แข็งค่าขึ้นมาในช่วงนี้เพราะว่า นักลงทุนกังวลว่าเฟดจะส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม FOMC ในวันที่ 16-17 นะคะก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมามากนะคะก็เลยเป็น
อืม
ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการประชุม FOMC ก็จะมีน้ำหนักมากกว่านะคะ
ค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่ามีน้ำหนักมากกว่าแต่ว่าไม่ในการประชุมไม่ได้มีการส่งสัญญาณหรือว่าการปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยหรือว่าไม่ได้มีการให้เหตุผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ตรงนี้ราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวยังไงคะ
ค่ะสำหรับถ้าภายหลังการประชุมออกมาแล้วไม่มีผล ในเรื่องของการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรนะคะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัว rebound ขึ้นมาได้นะคะเพราะว่า
อืม
ในช่วงนี้ indicator ทางเทคนิคเนี่ยอย่างเช่น RSI ก็เข้าสู่เขต
ค่ะ
oversold แล้วนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำที่จะ rebound ขึ้นได้นะคะแล้วก็ดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนตัวหลังจาก ผลการประชุม FOMC ออกมาแล้วค่ะ
ค่ะแสดงว่าถ้าจังหวะแบบนี้นะคะอาศัยภาพเทคนิคคือราคาเนี่ยปรับตัวลงมาถ้ามองจากภาพเทคนิคแล้วคือเปิด long position อันนี้น่าจะเหมาะสมไหมคะ
ค่ะก็คือต้อง ยังอีกหลายวันเหมือนกันนะคะ กว่าจะถึง ในการประชุม FOMC นะคะเพราะฉะนั้นการเปิด
ค่ะ
long เนี่ยก็ควรจะดูบริเวณแนวรับ 1,240 1,230 นะคะ บริเวณนั้นถ้าหากว่าลงมายังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยนะคะ ถ้าหลุด 1,230 อะไรเงี้ยอาจจะต้อง cut loss เพราะว่าแนวโน้มหลักยังเป็นขาลงอยู่นะคะ
ขาลง ค่ะแสดงว่าต้องเล่นตามเทรนด์นะคะช่วงสั้นๆวัน2วันนี้ทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะเปิดสถานะแบบไหนถึงจะปลอดภัยดีคะ
ค่ะก็ให้ trading short เมื่อราคาดีดตัวขึ้นสู่แนวต้านนะคะ ซึ่งแนวต้านวันนี้ก็มีที่ 1,251 แล้วก็ 1,257 นะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับมีที่ 1,240 แล้วก็ 1,230 ค่ะ
ค่ะระดับของค่าเงินบาทล่ะคะตอนนี้มีผลกับการลงทุนใน Gold Futures ยังไงบ้างคะ
ก็จากที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ เงินบาทก็มีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยทำให้ เป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำในประเทศนะคะ ก็คือราคาทองคำในประเทศก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงแรงเหมือนกับราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ เพราะว่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าอยู่นะคะ นี่ก็ช่วยหนุนราคาทองคำในประเทศได้บ้างค่ะ
ค่ะราคาทองคำในประเทศถ้าเปรียบเป็นทิศทางค่ะตัวของราคาเป็นบาทนะคะน่าจะราคานี้น่าจะหลุดต่ำกว่าระดับ 19,000 ในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับแนวรับของราคาทองคำในประเทศนะคะ อยู่ที่ 18,930 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือ 18,780 นะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 19,120 แล้วก็ 19,220 นะคะ ส่วน Gold Future Series V14 นะคะ แนวรับก็อยู่ที่ 18,980 แล้วก็ 18,830 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 19,180 แล้วก็ 19,260 ค่ะ
ค่ะได้ค่ะสำหรับบ่ายนี้ขอบคุณคุณพรรณงามเท่านี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะจาก Classic Gold Futures คำแนะนำในการลงทุนทั้ง Set 50 Futures และทองคำเดี๋ยวเริ่มต้นบ่ายนี้ Set 50 Futures นะคะโอกาสที่ปรับตัวขึ้นมาแต่ว่าจังหวะสั้นๆขึ้นมาติดแนวต้านสามารถเปิด short position ได้ค่ะสำหรับแนวต้านนะคะที่ทาง Classic Gold Futures ให้เอาไว้คือระดับ 1,063 จุดและ 1,070 จุดเปิด short position คือขายไปก่อนแล้วค่อยกลับไปรับหรือว่าปิดทำกำไร 1,050 จุดและ 1,046 จุดแนะนำเป็น Set 50 CU นะคะสิ้นสุดเดือนกันยายนส่วนราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้ระดับที่ถือว่าอาจจะไปได้ไกลไม่มากนะคะระดับแนวต้าน 1,251 1,257 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะเปิด short position นะคะคือขายออกไปเช่นกันระดับแนวรับกลับมาปิดทำกำไร 1,240 ถ้าไกลลงไปลึกๆนะคะ 1,230 สามารถที่จะเปิดลุ้น long position รอลุ้นเด้งกลับได้นะคะ